ก็คลิปในวันนี้นะครับ เราก็อยู่กับการอัปเดตแนวโน้มของตลาด crypto นะครับ ก็จะเป็นเหรียญอย่าง BTC นะครับ ETH LUNC OP แล้วก็ SOL นั่นเอง ก็จะเป็นการอัปเดตแบบค่าเงินบาทแล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว บิตคอยน์ กันก่อนนะ หลังจากที่เราเนี่ยก็มีการ sell กันไปนะครับแถวแถว สี่หมื่นสี่พัน เนาะ ตอนนี้เนี่ยก็ลงมาถึง ที พี หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย เนาะ ก็บวกมาประมาณ หนึ่งพัน จุดนะครับ ก็ใครได้ไม้นี้ไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ และก็นี่นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณในกลุ่มของเรานะครับ ซึ่งผมเนี่ยเปิดทั้งกลุ่มของ Telegram แล้วก็กลุ่มของ ไลน์ นะ ซึ่งใครสะดวกเข้าอันไหนเนี่ยก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ เนื่องจากทั้งสองอันเนี่ยมีการส่งแนวโน้มเหมือนกันเนาะ ซึ่งมีค่าบริการในการเข้ากลุ่มเนี่ยเพียง ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยของตัว Bitcoin นะครับ ผมก็ให้ sell ไปตรง สี่หมื่นสี่พันห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ที พี ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้ตลาดก็ลงมานะครับ แล้วก็ได้ ที พี เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตัวของ Ethereum นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ sell มาตรง สองพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ร้อยถึง ที พี อยู่นะ ซึ่งใครที่แบบอยากจะได้สัญญาณแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อหาแอดมินได้เลยนะครับ ที่ไลน์ด้านบนเลยเนาะ ซึ่งมีค่าบริการในการเข้ากลุ่ม ห้าร้อย บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกแค่วันละ หนึ่ง บาทเท่านั้นเอง ก็ใครสนใจก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะ อ่ะ เรามาดูบทวิเคราะห์กันต่อดีกว่านะครับ หลังจากตลาดเนี่ยลงมาแตะนะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย เนาะ ซึ่ง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เป็นทั้ง เอ่อ เป็นทั้งแนว ที พี แล้วก็แนว buy นะครับ ตรงโซนนี้เนี่ย spot นะครับ ก็คงจะได้ buy กันไปเนาะจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าจะ buy มานะครับ แล้วอยากจะปิดนะ ถ้า spot เนี่ยมันน่าถือมากเลยนะ เพราะว่า คือถ้าเราเป็นสายถือยาวอะนะครับ spot เนี่ยมันถือได้ เพราะว่าในปีหน้าเนี่ยตลาดมันก็ยังคงมีโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high เดิมด้วยนะ เพราะว่าข่าวของมันแรงจริงนะครับ กับกองทุนของ Bitcoin เนี่ย อ่ะ ตอนนี้นะครับ ถ้าพูดตามมุมมองของผมเนาะ ซึ่ง ที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยคือตัวของ BTC เนี่ยมันหลุด swing low นี้นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ คือมันหลุด swing low นี้เนาะ เล็กไปไหม อ่ะนะครับ มันหลุด swing low นี้นะครับ เท่ากับว่ามันขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่มันจะย่อ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะใช้ harmonic เหมือนเดิม นะครับ รอบ เอ่อ รูปนี้นะครับ จบเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ในรูปแบบของ Deep Gartley นะครับ harmonic ภาพนี้จบเรียบร้อยนะครับ ที พี เนาะ ผมจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ สีเขียวแล้วกันนะ นะครับ จะได้ไม่งงนะว่าไหนมัน fail อันไหนมัน ที พี นะครับ อันนี้มัน ที พี ก็ โอเค เสร็จไปหนึ่งภาพนะครับ เรามาภาพที่สองนะครับ ถามว่าภาพที่สองเนี่ยเรามองเห็นขนาดนั้นเลยไหม ก็ยังนะคุณผู้ชมนะ เนื่องจากตอนนี้นะครับ มันมีการลงพักตัวที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ ถ้าผมคาดการณ์นะ ในการย่อน้อยแบบนี้เนี่ย ถ้าตลาดเปิดพรุ่งนี้นะครับ แล้วมันมีการเหวี่ยงตัวขึ้นแรงนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปประมาณ Fibo สองจุดหกหนึ่งแปด เลยนะครับ มีโอกาสยก high ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะปิดในเรื่องของการ sell ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเล่นของฝั่ง buy แทน แต่ว่าในกรณีที่ตลาดเนี่ยมันลงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลง ตอนนี้เนี่ยมันแตะ Fibo ศูนย์จุดสามแปดสอง ใช่ไหม อย่างน้อยนะครับ ในกรณีที่มันขึ้นเนี่ย มันควรจะ rebound ถึงแนว Fibo ศูนย์จุดสามแปดสอง เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตี Fibo ย้อนกลับลงมานิดหนึ่งนะครับ อย่างน้อยมันควร rebound ขึ้นไป สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าสามารถ rebound ขึ้นถึงโซนนี้ได้นะครับ มันจะเป็นโซนแนวต้านเก่าเนาะ ถ้าสามารถ rebound ถึงโซนนี้ได้นะครับ มีโอกาสเหมือนกันที่ตลาดจะขึ้นไปเพื่อลงต่อนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดเป็น harmonic นะครับ ในรูปแบบของ bad นะครับ หรือไม่ก็จะเกิดเป็น all bad แต่ว่าตอนนี้ก็รอดูก่อนครับว่ามันจะเป็นในรูปแบบใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังพักไม่ถึงแนว Fibo นะครับ มีโอกาสที่มันจะยังไม่เป็นภาพนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าผมคาดการณ์นะ มีโอกาสที่มันจะลงมา test ด้านล่างนะครับ แนวนี้ แล้วก็ลงมานี่ คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เป็นภาพสีแดง คุณผู้ชมงงไหม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขแล้วกันนะครับ ลบกรอบนี้ออกไป ปึ๊บ อาจจะเป็นเด็กนะคุณผู้ชมนะ อาจจะงงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าใจได้ คือตอนนี้เนี่ยที่ผมคาดการณ์นะ คือคาดการณ์ว่าตัว บิตคอยน์ เนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีการปรับตัวเด้งขึ้นก่อนนะครับ คืออาจจะมีการขึ้นไปแตะแถวแถว สี่หมื่นสามพันสามร้อย นะครับ ถึงประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันย่อต่อ มันมีโอกาสลงไปถึงแถวแถว สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถามว่าแนวนี้คือแนวอะไรนะครับ แนวนี้คือแนว Fibo ศูนย์จุดแปดแปดหก นะครับ สาย harmonic จะเรียกว่าตัวของ bat นะครับ harmonic ในรูปแบบของ bat pattern นะครับ พอถึง bat pattern เสร็จเนี่ย มีโอกาสที่มันจะ rebound กลับมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราค่อยพูดกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เป็นสาย spot นะครับ แล้วเข้ามาตรง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ตอนนี้กำไรอยู่ก็พิจารณาจากตัวเราเองนะครับ ว่าเราจะถือต่อหรือว่าเราจะปิด แต่ว่าถ้าเราถือต่อเราก็มีลุ้นว่า เฮ้ย มันอาจจะมีการพักตัวแค่ตรงเนี้ย แล้วมันก็ดีดขึ้นไปนะครับ ด้านบน ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จะมองเป็นในรูปแบบของ เอ บี เท่ากับ ซี ดี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มองนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะย่อก่อน นะครับ มันต้องแบบ รอข่าวดีอีกทีนึงครับ แบบเรื่องของดอกเบี้ย เรื่องของเฟดอะไรพวกเนี้ย นะครับ ถ้ามันขึ้นในรูปแบบของ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ต้องเหนือ high เท่านั้น นะครับ ถ้าเหนือ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ มันขึ้นได้ ถ้าไม่เหนือผมว่ายังไม่ขึ้น นะครับ ผมว่ายังลงต่อ ประมาณนี้คุณผู้ชม อันนี้มันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะมองในรูปแบบใดเนาะซึ่ง spot ไม้ต่อไปนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะประมาณนี้ นะครับเข้าใจไหมคุณผู้ชมกับภาพนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ โอเค win กี่ไม้แล้วเนี่ยหลายไม้ติดมาก ต่อไปนะครับ btc แบบ <coughs> แบบนึงนะครับคุณผู้ชม หนึ่งชั่วโมงนี่มันมีไดไหมเนี่ย โอ้มันไม่มีมันไม่มี divergence นะมีโอกาสมันทำ swing low เพิ่มนะครับมีโอกาสทะลุนะ มีโอกาสหลุด low นี้นะคุณผู้ชมนะ จะไป test แนวนี้หรือเปล่า แนวนี้น่าสนใจคุณผู้ชมเดี๋ยว เอาแนวนี้ด้วยนะครับ ประมาณ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ แนวนี้ก็น่าสนใจอีกแนวหนึ่งเหมือนกัน มีโอกาสที่มันจะลงมาแค่เกิด divergence แล้วมันขึ้นต่อไงผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจจะลงแค่แนว สี่หมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ เงินบาทได้รับเหมือนเดิมนะครับหนึ่งล้านห้าแสน ไอ้หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยนะครับได้เข้าไปแล้วซึ่งไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมนะครับแต่ว่าเวลาเราเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งปั๊บคุณผู้ชมเห็นไหม คือผมสามารถหาให้ได้นะครับว่าแนวรับต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแต่ว่า มันจะรับอยู่ไหมอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะมันต้องดูเรื่องของแรงของข่าวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม้ต่อไปนะครับประมาณนี้ สี่หมื่น หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพันนะครับ <coughs> หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าร้อยขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ Ethereum Ethereum เนี่ยถ้าใครที่ sell มานะครับจากในคลิปเนี่ยคือเรา sell มาตั้งแต่ สองพันสามร้อยแปด ใช่ไหมในกลุ่มเนี่ย sell สองพันสามร้อย ซึ่ง มันก็กำไรอยู่นะถ้าใครจะปิดเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาปิดกันดูบ้างนะครับ เนาะซึ่งลองพิจารณาปิดดูนะเพราะว่าเพราะว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยมัน มันถึงในเรื่องของแนวรับนะครับมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นไง ถ้าเราแบบ sell มาตั้งแต่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมปิดปิดไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ นะ ก็ปิดไปหน่อยนะครับ มันเกิด divergence ไหม สี่ชั่วโมงยังไม่ถึงนะครับโซน oversold อะ มีโอกาสลงไปทำ divergence จริงมากคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครที่ถือ sell อยู่เดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถถือต่อได้นะ ขยับ ที พี มาแถวๆเนี้ย ประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบ นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวรับของฝั่ง spot ด้วยนะ นะครับ spot ก็สามารถรับตรงนี้ได้ ถามว่าตอนนี้เนี่ยมันจบ pattern หรือยัง มันจบ pattern แล้วคุณผู้ชมอ้าวลืมไปเลยว่ามันจบ pattern แล้วนี่หว่า จะ fail ไหมเนี่ยเอาปิดไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ มันจบตัวของ bad แล้วนะครับ ไอ้ all bad แล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเหนือ high นะครับมันกลายเป็น all bad มันจบ pattern แล้ว นะครับ มีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อเหมือนกันนะครับ harmonic ภาพนี้นะครับ เราก็ win กันไป เนาะภาพนี้ win นะครับ สีเขียว ประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงไปให้นะครับ ก็ สองพันสองร้อยสามสิบสอง เนี่ยก็สามารถรับได้นะครับ เนื่องจากเป็นโซนของ demand zone นะครับ เงินบาทเงินบาท eth ที เอช บี ถ้าผมเปิดกลุ่ม spot เงินบาทคุณผู้ชมจะเข้าไหม ประมาณ เจ็ดล้าน เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมชอบพูดตัวเลขผิด คุณผู้ชมดูจากเอ่อในรูปเอานะ lunc นะครับ มีโอกาสลงอีกนะครับ มีโอกาสลงมา ประมาณตัวเลขสีเหลืองนะครับ เพราะว่าตัวของ Bitcoin มีโอกาสลงทำ Divergence ไง ถ้าเกิดว่าไม่ลงทำ Divergence มันก็ขึ้นนะครับ เราก็ตกรถนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ชมแล้วว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ต่อไปนะครับ Luna ที เอช บี ห้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ห้าหนึ่งเหมือนเดิม ประมาณ ห้าหนึ่ง ห้าสองอะคุณผู้ชม นะครับ มันอยู่แค่ประมาณตรงนี้แหละ ต่อไปนะครับ op op เนี่ย นะครับ เราเข้ากันไปใช่ไหมตรง สามจุดสามหกหนึ่ง นะครับ มันขึ้นไปล้าง เอส แอล แล้วแม่งลงมาเลย คือไอ้ตอนที่มันลงมาเนี่ย พอมันเหนือ high นะครับ มันขึ้นไป test แนว Fibo หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ซึ่งผมเนี่ยก็เข้าไปคนเดียวนั่นแหละนะครับ ไม่ได้บอกให้ในกลุ่มเข้าหรอก เพราะว่ามันมันอันตรายนะครับ มันเสี่ยงเกินไปเวลาที่ตลาดมันเป็น uptrend แล้วเราไปเล่น สวนเทรนนะครับ มันต้องเล่นแบบไม้เล็กมากเลยนะ แบบที่เราแบบพอรับได้นะครับ ว่าเราตั้งเลยว่าเสียเท่าไหร่ได้ เสียเท่าไหร่ได้ นะครับ เราก็แค่เอาแค่ตรงนั้นไปเล่น ซึ่งผม sell มาตั้งแต่โซนนี้นะครับ มันตรงแนว Fibo ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ op มันจะย่อไหม ถ้าดูในเรื่องของ Divergence เนี่ย มันมีตัวของ Bearish นะครับ คือตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันปรับตัวต่ำลงใช่ไหม แต่ว่ากราฟเนี่ยมันมีการดันราคาสูงขึ้น ซึ่งมันขัดแย้งกัน ถามว่ามันสามารถขึ้นไปอีกได้ไหม ได้ นะครับ มันสามารถเกิดเป็น T ได้ได้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่สองไดนะครับ แล้วแม่งแบบ ราคาตัวเนี้ยคือโคตรดีคุณผู้ชม ถ้าใครที่แบบอยากจะเข้า sell นะคุณผู้ชมสามารถพิจารณาแถวแถว สี่จุดหนึ่งหกสาม ได้ นะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นไปเป็นตัวของ Divergence ที่เป็นในรูปแบบของ T ไดนะครับ ถ้าเกิด T ไดเนี่ยโอกาสในการโดนเทเยอะมากนะครับ ถ้าเกิด T ไดได้ก็มีโอกาสทิ้งดิ่งลงมานะครับ แต่ว่าใครนะครับที่อยากจะงัด buy นะครับ งัด buy มีตรงโซนนี้ฮะ ถามว่าโซนนี้คือโซนอะไรนะครับ โซนนี้คือโซน demand นะครับ ที่มีโอกาสส่งผลให้ เป็นโซน demand นะครับ ที่ส่งผลให้ตลาดเนี่ยเกิดการ BOS นั่นเองนะครับ คือโซนนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ demand ชุดที่ส่งผลให้เกิดการ BOS เนี่ย มันจะเป็น demand ที่มีความแข็งแรง ถ้ามองในรูปแบบของ Head and Shoulder นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยมองหรอกนะครับ Head and Shoulder ผมจะมองไปในรูปแบบของ คิว เอ็ม ถามว่าตอนนี้เนี่ย คิว เอ็ม สมบูรณ์หรือยังก็ยังนะครับ รอมันหลุด swing low นี้ ถ้าหลุด swing low นี้เมื่อไหร่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ sell เนาะ เพราะว่าเราจะไปรอ sell ที่ สี่จุดหนึ่งหก ใช่ไหม ถ้าใครยังไม่ได้ sell นะครับ รอมัน rebound แล้วก็ค่อย sell นะ เพราะว่ามันจะเกิดเป็นโซนของ คิว เอ็ม ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้ เพราะว่าเราเห็นแค่นี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าตลาดมันจะเป็นอย่างไรเนาะ ไม่รู้ว่าจะหลุดไหม หรือว่าจะขึ้นไปทำทีได้ ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับ มันยังยก low ยก high นะครับ ยังขึ้นได้เรื่อยๆนะ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ น่า sell มาก ต่อไปนะครับ เอาแนวรับ spot ต่อไปนะครับ OP แบบ ที เอช บี โอ้ ดูไม่ได้ครับผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ กราฟมัน error มั้ง ต่อไปครับ SOL SOL ขึ้นโหดมากๆ ถามว่า SOL มีแนวรับตรงไหนนะครับ แนวรับแข็งแรงของ SOL คือโซนนี้ครับ นี่คือชุด demand ที่ส่งผลให้ตลาดเนี่ยมีการ BOS ขึ้นไป แต่มันไม่ยังไม่เกิดการ CHoCH นะครับภายในเลย ตอนนี้เนี่ยมันติดโซนของ order block นะครับชุดนี้ ซึ่งมันไม่หลุดคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ได้ยกตัวเหนือ high นะ อืม ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงอะเพราะว่ากราฟมันไปตามเทรนมันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดู time frame สี่ชั่วโมง โอ้ time frame สี่ชั่วโมงเกิดหมีนะครับ หมีที่มันเป็นการดีดตัวขึ้นแรงๆแบบนี้เนี่ย มีโอกาสย่อสูงมากนะครับ มีโอกาสที่มันจะไม่ทำทีได้นะ ตอนนี้เนี่ยตัวของ SOL นะครับ มันเกิดเป็นตัวของ bearish divergence นะครับ มีโอกาสสูงที่จะย่อลงมาหา demand zone นะครับ แล้วค่อยงัด buy ก็ได้เนาะ ซึ่งน่า sell มากๆ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมกับ SOL เนาะ มีแนวรับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสอง นะครับ SOL ที เอช บี SOL ที เอช บี นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบหก เนาะ โอเค ก็จบแล้วครับ คลิปในวันนี้นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ